มื้อนี้ก็คือเก่าเนาะครับพี่น้องก็เลิกงานมาสองทุ่มเฮาก็ได้ตำบักหุ่งกับทอดปลาส้มเนาะครับผมอันนี้หนุ่มน้อยสารคามหมักเองครับพี่น้องเฮ็ดเองครับผมปลาส้มนี่ครับผมเป็นตาแซ่บบ่ครับผมกับอ่อมกบเนี่ยมื้อคืนเนาะครับผมนี่ครับผมเมนูนี่ครับผมหลังเลิกงานมากับตำบักหุ่งเหิมแซ่บๆนำกันกับซุปบักเขือเนาะครับพี่น้องตอนแรกเฮาก็ทำการเป๊กเบาๆเพื่อสุขภาพเนาะครับผมนี่ครับผมพอกินข้าวแซ่บพี่น้องอ้ายมาแซ่บๆนำกันเนาะครับผมนี่ครับผมกับน้องเลิกงานมาพอดีกับตำบักหุ่งแซ่บๆเนาะครับผมสดคำใหญ่ๆโลดพี่น้อง <laughs> พู้นล่ะเบิ่งแต่คำข้าวหนุ่มน้อยสารคามเนาะครับผมนี่ครับผมกับบรรยากาศคนกำลังเลิกงานมาพอดีเนาะครับผมกับกับข้าวแซ่บๆเนาะครับผมคืนนี้ <laughs> นี่ครับพี่น้องโอ้ยสดคำใหญ่ๆโลดครับผมตำบักหุ่งเป็นตาแซ่บตำบักหุ่งเหิมเนาะครับพี่เนาะนี่ครับผมว้ากับบักเขือนี่ครับผมใส่ไปคำใหญ่ๆโลดพี่น้อง <laughs> ครับผมนี่ครับอ่อมกบเหลือมื้อคืนหนุ่มน้อยสารคามอ่อมหลายก็เหลือเนาะครับผมก็ได้มาทำการอุ่นกินเนาะครับพี่น้องมื้อคืนกับเมนูอ่อมกบมื้อนี้เฮาก็ตำบักหุ่งกับซุปบักเขือแล้วครับกับผัดแล้วก็ทอดปลาส้มเนาะครับพี่น้องนี่ครับผมแซ่บๆคัก <laughs> เลิกงานมาเมื่อยๆพี่น้องกินหยังก็แซ่บหมดเนาะครับผมขอแต่ว่ามีบักสองซาวนำกันเนาะครับผมนี่ครับผมคำข้าวคำใหญ่ๆนะครับ <laughs> พี่น้องนี่ครับผม มื้อนี้เมื่อยแรงพี่น้องนี่ครับผมกินข้าวหิวข้าวพร้อมพี่น้องมื้อนี้ข้าวบ่ได้กินอยู่โรงงานนะครับผมกินแต่ขนมนะครับผมเลิกงานมาก็จวดเลยครับพี่น้องกับตำบักหุ่งนะครับผมนี่ครับสดคำใหญ่ๆเนาะครับผมถามว่าเฮ็ดงานโรงงานก็เมื่อยบ่ก็เมื่อยอยู่ครับพี่น้องนี่นะครับผมบ่เฮ็ดก็บ่ได้เงินเขาเจ้านะครับผมสู้ๆนะครับผมชีวิตหนุ่มโรงงานนะครับพี่น้องแต่ว่าสิได้ถ่ายคลิปแต่ละคลิปก็ยากเนาะครับพี่น้องหนุ่มน้อยสารคามก็มีหน้าที่มีงานประจำเนาะครับพี่น้องงานประจำก็มีมีโอโอก็มีเนาะครับผมแต่ว่าจะได้ถ่ายคลิปแต่ละคลิปก็เลิกหลังเลิกงานมาเนาะครับพี่น้องหลังจากว่างงานว่างธุรกิจเนาะครับผม <laughs> บ่แม่นดอกธุรกิจว่างจากภารกิจเนาะครับพี่น้องว่างจากภารกิจว่างจากอันอื่นเนาะครับผมที่ว่าจั่งสิได้มาถ่ายคลิปถ่ายหยังให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับผมช่วงนี้หนุ่มน้อยสารคามบ่ได้ไปหากินเนาะครับพี่น้องบ่ได้ไปหาปูหาปลาเนาะครับพี่น้องก็สิเป็นหลังๆปีใหม่จักหน่อยเนาะครับผมยังสิได้ไปหาปูหาปลาตอนนี้ก็บ่ได้หาเนาะครับผมเมนูปลาไหลก็ก็สิมีเรื่อยๆเนาะครับผมก็ต้องขอบคุณทุกการรับชมเนาะครับพี่น้องนี่นะครับพี่น้องชีวิตหนุ่มโรงงานเนาะครับผมหลังเลิกงานมาเนาะครับผม <laughs> กินพอนอนหลับพี่น้องกินเหล้าก็มื้ออื่นเช้าก็ตื่นขึ้นไปเฮ็ดงานใหม่เนาะครับผมอืมเฮ็ดงานมาเมื่อยๆมาพ้อสองซาวก็อู้พี่น้องเซาเมื่อยเลยครับผม <laughs> เพราะว่ามันช่วยแก้เส้นแก้สายได้เนาะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการรับชมเนาะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ